สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะตอนเช้าๆของวันที่สิบสามครับก็ได้มาหอปู่ชีปะขาวปู่ตาเฮาครับก็พอดีครับ ก็ได้ยินข่าวว่า เอฟ ซี เพิ่นมาจากต่างจังหวัดเนาะครับเนาะหรือว่าอ่า ครับเพิ่นมาจากต่างจังหวัดเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของปู่ตาปู่ชีปะขาวครับเพิ่นได้มากราบสักการะกราบไหว้ปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮานะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมเฮ็ดอ่า โรงทานกับปู่เฮาครับได้ยินข่าวว่าปู่เฮาเพิ่นสิเฮ็ดโรงทานเนาะครับ อ่า เอฟ ซี คือ คือสิเคยเห็นหน้าเจ้เพิ่นผู้นี้เนาะครับเนาะครับเพิ่นก็มาหาปู่เฮาอยู่ประจำครับ ทุกๆปีเพิ่นก็ได้นำผลหมากรากไม้คือบักม่วงเนาะครับเนาะบักม่วงมาถวายปู่เฮาอยู่เป็นประจำครับผมก็มาติดตามไปพร้อมๆกันว่าปู่สิให้โชคให้ลาภเจ้เราตัวใดมื้อนี้ครับก็ติดตามไปพร้อมกับทางช่องนะครับเนาะ ครับเสี่ยเอกก็ได้มาฮอดแล้วครับมื้อนี้มาแต่เช้าเลยครับผมอ่าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เอฟ ซี ปู่มาแต่เช้าเลยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เสี่ยเอกกับเจวัน
รหัสรหัสตัวใดก็แม่
ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าว่า
อันนี้รหัสสมบัติของปู่แม่นวะโอ
แม่น้
ยคุณแม่จำได้ได้ว่านี่
เบิ่งซุมื้อเนาะ
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเบิ่ง
รหัสเอ ที เอ็ม
เพิ่นเบิ่งตลอด
แม่นเอ ที เอ็ม ล่ะ
ครับเอาย้ำอีกเทื่อนึงคุณแม่ย้ำอีกเทื่อนึงครับ ตัวใดก็เอาย้ำรถครับ
<laughs> ย้ำดูแต่ ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้ามันว่า
ครับโอ้อันนี้ครับอันนี้
เอฟซี
เอฟนี่
ตลอดเบิ่งตลอดได้อนี่
เอฟ ซี ปู่ตาเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเลขรถเจ้าตัวใดบุเพิ่นอิหยังจำบ่ได้แล้ว
สี่หนึ่งศูนย์หกครับคุณแม่
เออสี่หนึ่งศูนย์หกล่ะ
ครับเกือบเป็นตัวเดียวกัน
อันบ่เฮ็ดหยังนั่งอยู่อู่เบิ่งแต่แนว
แม่น
โอ้ครับนี่แหละผู้ที่
เดียว
คนบ่คนบ่คนเหลือเวียก
มีโชค ครับก็ขอขอบคุณครับที่ครับ
จ้าคนเหลือคนเหลือเวี
อันตอนนี้
ครับที่
ยก
ยังได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย
ติดตามคลิปให้ครับผม
มันไปเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก มันเป็นโรคอันรูมาตอยนะก็เล้ย
โอ ครับร่างกายก็บ่แข็งแรงเนาะแม่เนาะครับผู้เฒ่าครับ
อ้วนอยู่ซื่ออ้วนซื่อ
ครับอายุก็หลายแล้วก็ธรรมดาแหละครับ
ๆหกสิบห้าปีแล้ว
ครับก็ขอนำปู่เฮาให้ปู่เฮาปัดเป่าออกเป็นที่ได้บ่ดีครับผม
จ้า แม่นอยู่
ครับ เป็นจั่งใดคือได้มาแม่มื้อนี้เป็นจั่งใดค่อยมาหาปู่เฮา
เอาเป็นอยากมาแหมเป็นอยากมาอยากมาก็เลยตามเว้ากันกับผู้นี้เลยว่าเฮาต้องให้นกพาไป
โอ้ คิดอำลำอำลำอยู่คิดนำปู่
ถ้าจัง แม่นอยากมาอยากเห็นอยากเบิ่งอยากเห็นนี่แหม
ครับ ครับโอ้เห็นแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้แม่ดีใจเนาะ
ดีแล้วดีใจ
ครับ อยากมาหาปู่อีกเด้ติดอย่าติดอย่าติดคารมปู่เด้อ
แต่จังว่ามาเบิ่ง ห้วยกะติดนั่นล่ะจังได้มา <laughs> คันบ่ติดก็ลงปูมันสิได้มาปานนี้เนาะ
ครับ ครับปู
ส่วนกันแล้วก็เต้ากันลุกตั้งแต่ตีห้า
่
เบิ่งหางเที่ยเบิ่งผู้เดียวก็หัวอัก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 เพิ่นเพิ่นเป็นตะมองหัวกับหัวเขาก็ว่าแม่เป็นบ้า
ครับ ครับ ครับ
บ่ได้เป็นบ้าดอกอยากหัวซื่อๆ
ผ่อนคลายเด้แม่พอปู่เฮาให้ผ่อนคลายแล้วก็
แม่น เออ
สอนแล้วก็เตือนพร้อม
เออเออ
ครับ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ปู่ตาพันธุ์แท้เด้อครับ เด้อครับ คิดฮอดหลายครับ เอาไปเอามาก็ได้มาครับผม
อยากมา บ่คิดว่าสิมาจักเที่ยแต่ว่าเบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
ครับผม
เออ
อืม ฝันเห็นปู่จักเที่ยบ่แม่เนี่ย
บ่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 ฝันเพิ่นเห็นผู้ใดแต่ว่าหั้นคิดฮอดแต่เพิ่นอยากมา
โอ
อยากมาอยากมา
้
ว่ากันอยากเห็น
ครับ ขออนุญาตถามหน่อยคุณแม่ อันนี้คุณแม่หยังครับ
แม่น้อย
แม่น้อย
แม่น้อยหนองวัว
กับ
จ้ะ
ซอนะครับเนาะ
บ่แน่เนาะค่ะ
จ้ะ
ปู่ก็สิอาจสิไป
ครับ อันนั้นคุณแม่หยังครับสวัสดี
ดลบันดาล
เออเอา
ครับ
ให้มาซื้อเล่นซื้ออันแต่ซื้ออีหลีซื้อว่ามะนิด
นามสกุลอยู่บ่ เอานามสกุลอยู่บ่
โอ้คุณแม่มานิดเนาะครับเนาะ
บ่ละค่ะจ้าจ้า
บ่แม่นางน้อย
คร
แม่นางน้อย
ับคุณแม่คุณเนี่ยครับ
คุณแม่นาลี
ครับผม สวัสดีครับ
จ้า
ครับอันคุณเกนกเนาะครับเนาะ ครับคุณเกนกนะครับ เด้อ ครับ เพิ่นก็เป็น
เจะมีผู้เบิ่งอยู่บ้านเฮาเฮาก็สิ
ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ครับ
มาน้ำเจนกล่ะจ้า
<laughs> อัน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 งวดนี้มีตัวมักในใจไปไหมคุณแม่
มักละตัว
มักตัวใดคุณแม่
เอ้าก็เบิ่งในนี่ก็มักตัวเพิ่นเว้าดูๆนั่นล่ะมักตัวเพิ่นเว้าดูๆนั่นล่ะ
โอ้มักตัว มักตัวเพิ่นเว้าดูๆ <laughs> อันคุณแม่นี่เป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้ฟังทุกช็อตของปู่ตัวใดปู่เว้าดูกว่าหมู่ครับคุณแม่
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
กับสามเก้า
เบิ่งกันดู กับสามเก้า
บัดนี้อีกตัวมักในใจก็เก้าศูนย์นั่นล่ะ
เก้าศูนย์เอาสามเก้าที่ไปที่มาของสามเก้านี่มาจากไหนคุณแม่ฟังดูๆนี่ครับ
มันบ่จำปานนั้นดอก
ครับ
เพิ่นว่าอีหยังหนอ
เบอร์รองเท้าบ่ครับโอ้
เบอร์เบอร์เสียเบอร์เสีย
ซื้อเกลือมาให้ใส่นี่
ห้าเก้า
ครับ
บัดนี้ก็เพิ่นเลยว่าอีหยังบุ
เบอร์รองเท้าบ่ครับ
เบอร์รองเท้าก็สามเก้า
เออพอเหยียบไปแล้ว
แม่น
ครับผม
จ้ะ
นี่ที่ไปที่มาของ อ่าสามเก้าเนาะคุณแม่เนาะครับก็อย่าลืมไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งไว้คนละใบแล้วล่ะครับ
แม่น มันก็ มันก็ตัวเดียวคือเก่าล่ะก็ห้าสามเก้ากับเก้าห้าสามตัวเดียวกัน
เออตัวตัวเดียวคือเก่าเด้ครับ ปู่เว้าซับไปซับมาซื่อๆ
แม่น เพิ่นเว้าอยู่หั้นเราก็สับไปสับมา
ครับผม ผู้ลางคนว่าโอ๊ยปู่คือบอกเลขหลายตัวแท้บ่แม่น
บ่บ่แม่นเพิ่นเว้าตัวเดียวเก่า
ครับปู่ ครับเว้าตัวเดียวคือเก่าอันนี้คุณแม่เป็น
อืม
เอฟ ซี ปู่ตาพันธุ์แท้ฟังทุกช็อตก็ทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
แม่น คันเบิ่งเวลาเบิ่งเวลาก็คือ มันบ่แม่นก็เลื่อนให้มันใหม่
ครับ <laughs>
นั่นนั่น
บ่แม่นเหม่อมันติ
แม่นเอา
เรียงเด้อค่ะ
กลายมือมาแล้วเด้นี่ อันนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสองเมื่อวานก็เบิ่ง
ครับผม
มื้อนี้ก็เบิ่งมานำรถ
แม่นั่นบ่มีโทรศัพท์
ครับผม โอ้ ให้ลูกให้
แม่บ่มี
บ่มีอาศัยน้ำเพิ่น
ให้ลูกให้หลานขอปู่แล้วบัดนี้โอ้ยปู่อยากเป็นเอฟซีอยากติดตามคลิปอยู่
เบิ่งมานำรถ คันบ่ขึ้นเวลานะแม่คันบ่ขึ้นเวลานี่
แต่ว่าลูกบ่มี
อุ๊ยบ่เบิ่งดอกเป็นหยังคือบ่เป็นเวลาเบิ่งวันที่ก็บ่ขึ้นให้เบิ่งจังซี้นะ
ลูกบ่มีเงินซื้อขอในวางสิขอปัจจัยนำปู่ในวางสิครับ ขอนำปู่โลดปู่เพิ่นสิให้ดอก
อันเบิ่งแต่น้ำเพิ่น
คันขึ้นวันที่ต้องเลื่อนไปเบิ่ง้
โอ เพิ่นแม่เปิดให้เบิ่งค่อยได้เบิ่ง
นั่งเฮียงกันเบิ่งอยู่จังซั่นแหล้ว
ขอได้อมื้อนี้ขอนำปู่เด้อครับเด้อ
บ่มีโทรศัพท์
แม่น
ครับผม <laughs>
อยากได้คือเพิ่นอยู่
โอ้ย ฟังเด้อปู่เอ้ย
อันว่าโอ้ยสา
ลูกศิษย์ลูกหาบ่มีโทรศัพท์
เป็นโอ้ย
ธุ คันแม่นได้โชคได้ลาภ
นี่อยู่เป็น
อันนี้
สิซื้อคือเพิ่น
บ่เป็นคือเพิ่น
นี่ก็อยากได้เคียงใหม่อยู่ดอกแต่ว่าให้ถูก
ครับ
เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น
โชครางวัลที่หนึ่งนำเพิ่นแหน่
ครับ
ว่าที่หนึ่งก็ถูกสามตัวก็ดีเด้
อ้าว ปู่สิปู่สิมีเจ้าภาพมาซอยสร้างท้าวเทพเวส
นั่ง
แม่นแม่น
สุวรรณแล้วบัดนี้ครับ
มาอยู่มาแท้
ถ้าได้รางวัลที่หนึ่ง
ซื้อไว้แล้วเด้
เพิ่นเฮ็ด
ครับผม
ซื้อไว้แล้วเด้
ให้เบิ่งก็นั่งเฮียงกันเบิ่ง
แม่ซื้อไว้แล้วใส่ไม่ลูกเบิ่งดูแม่ตัวไหนคุณแม่ซื้อไว้ เอฟ ซี พันธุ์แท้ของปู่
ค่ะ คุณแม่ก็จำรหัสเอ
ครับ
ที เอ็ม ปู่ได้แม่นยำเนาะค่ะ
จำได้แล้วเนาะเบิ่งซุมื้อเว้ย
เพิ่นเบิ่งซุมื้อเพิ่นบ่ไปหยัง
ค่ะ
เมื่อนั้นปู่เพิ่นสันน้ำปะนะ
ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะ
อ่าเพิ่นดีใจเพิ่นว่าได้กินก้อยแล้วก็สันน้ำปะนะสามกษัตริย์ครับบอกรหัส เอ ที เอ็ม ให้เลยมื้อนั้นก็ซีบมาเลยเว้าเลยเว้าเสียงคะเสียงยั่นๆนะครับผม
พุ่นเพิ่นซื้อไว้
โอ้ค่ะ
อันนี้ด้วยครับ
อันนี้คิดว่าซื่อๆดอกนี่อันนั้นอัน้นี้บ่แม่นของปู่ดอกนี่
โอ นี่ครับ
โอ้ค่ะ
ไอ เอฟซี หนองมาซ้อนะครับเด้อคุณแม่เป็น เอฟ ซี พันธุ์แท้ของปู่ฟังจากเบอร์รองเท้าก็ละมักหลายว่าปู่เหยียบไปแล้วอันนี้ครับคุณแม่เพิ่นได้ครับเพิ่นได้หยิบมานะครับเด้อครับ
ว่าสิเอาอันเก้าศูนย์นะมันบ่มีหมู่บ้านมันบ่มีพระพระเขาเจ้า
แปดสี่เก้าสามสามเก้าครับ
ค่ะเมื่อวานนี้เนาะแม่เมื่อวานนี้ปู่บอกให้แม่นาคน้อยลงมาหยิบ
แม่น เด้
ค่ะเก้าศูนย์เด้อค่ะ
นั่นล่ะแม่ก็สิเอาอยู่เดียวนี่มันบ่มี
เนี่ยนี่แหละแม่พากันไปซื้อ
หาอยู่ซุมเขาเจ้าพายไว้นำบ้านมันบ่มี
ไปแวะน้ำปั๊มเด้อแม่เด้อให้ยามอ้ายเราไปแวะน้ำปั๊มมันค่อยหลายครับผมต่อยที่นี่ครับอันนี้เป็นพัน
มีตั้งว่าสามใบ
สามเก้าคุณแม่ซื้อ
มันบ่เป็นเลขชุดนะมันเป็นเลขใบ
ครับ สิเว้าสู่ฟังมื้อนั้นปู่บอกนาคน้อยเฝ้าแล่นมาเอาแผงลอตเตอรี่ก็อยู่นี้
เออ
ครับดึงขาไว้บ่ฟังเฝ้าหลายมาเหมาเอาเบิดผู้เดียว
อืม โอ้ยเนาะ
ครับผมไอ้เก้าศูนย์เพิ่นน่ะนะ
เออ เจ้
ครับผม
อืม
น้ำน้ำกองกอยแห่งหลาย
ครับให้แม่สุขๆมันๆนะแม่เด้อให้แตกรางวัลหกล้านครับจะได้มี
จ้าสาธุปู่เอ้ยเบิ่งให้ลูกให้หลานเด้อตรงๆเด้อนี่เด้อ
ครับปัจจัยร่วมสร้างกับปู่ครับผม
อันใดมาเห็นดีใจ
อันหลังจากซื้อนี่ได้แม่คุณแม่ได้ฝันไปครับบัดนี้
บ่ทันได้ฝันอยู่
คันได้ฝันอยู่ได้แล้วล่ะเงิน
จำบ่ได้หรอกจำบ่ได้แหม
ครับได้แล้วเออได้แล้วครับผม
ฝันจำบ่ได้ดอก
ครับปู่เหยียบไปแล้ว
ค่ะ
มันเป็นประสาทแล้ว
ครับ ครับคุณแม่อันอันมาเบิ่งคลิปนำแม่บัดนี้
อยู่นำกัน
ได้ฝันเห็นปู่เห็นหยังจักเทื่อบ่ครับ
บ่
บ่ทันฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
บ่ฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
ครับมื้อนี้ละหลังจากมาหาปู่แล้วเพิ่นจะนำไปฮอดบ้าน
โอ้ยสาธุเมียไปฝันเมียไปฝันเด้อ
ครับปู่จะไปบอก
อันมีแต่อยาก
ปู่เอ้ย
ตรงๆเลย
มาเห็นเพิ่น
ครับ
เมียไปฝันเห็นลูกหลานนี่เด้
ครับผม
นี่เด้เบิ่งอยู่นี่
โอ้
เฮ็ดตลอด
ครับครับอันนี้ก็เป็น
อยากมาให้
เอฟซี ของปู่นะครับเนาะที่เพิ่นมาจาก
อยากมาเห็นเห็นอยากเห็นเห็นก็เห็น
อำเภอหนองวัวซอครับ จังหวัดอุดรนะครับเนาะนำปัจจัยมาร่วมสร้างซอยปู่ครับผม
จ้า
ก็ก็ขอบคุณขอบคุณคุณแม่หลายๆด้วยครับเด้อที่ให้แนวทางเอฟซีเพิ่น
ว่าผู้ดีๆแม่น้องเองเด้อว่ะ
ครับ
เห็นจะได้โทรศัพท์
ครับปู่ ปู่ได้ดีใจได้เศร้าเลยครับมื้อนี้ครับผมก็ตัวเลขของคุณแม่ก็มักหลายก็คือสามเก้าตัวเลขของปู่แล้วก็อ่าเก้าศูนย์แล้วก็ห้าห้าสามเก้าหรือสามเก้าห้าสามห้าเก้าครับคุณแม่จำได้ดีหรือว่ารหัส เอ ที เอ็ม ของปู่ครับก็ สี่สี่ห้าสี่สี่หนึ่งศูนย์เก้านะครับเนาะครับที่อ่าเป็นรหัส เอ ที เอ็ม ของปู่ครับผมครับคุณแม่เพิ่นก็ได้มาหลายผู้หลายคนนะครับเด้อครับก็ล้างล้างมือครับเออแล้วก็วัดอุณหภูมิคุณแม่ครับผ่านผ่านทุกคนครับ
เด้ อ
ครับล้างมือครับผม
เด้อมาเห็นน่ะจะมันดีใจแฮง
ครับ อ้าวคุณคุณแม่มาเห็นหอปู่แล้วก็ดีใจครับ
ปานไหนน้อสิได้ไปเหยียบจักเที่ยพะนะ
ครับ ก็ได้มาอีหลีบ่คุณแม่
แม่นส่วนกันซะ
ครับก็สมหวังเลยครับเด้อครับอันนี้ก็เป็นบุญของ เอฟ ซี เพิ่นเนาะครับเนาะที่ได้มาหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเฮาคุณแม่เพิ่นดีใจคักครับที่ได้มาเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขของคุณแม่ก็สามเก้าที่เพิ่นดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเนาะครับเนาะครับผมสามเก้าเก้าศูนย์แล้วก็ สามห้าเก้าด้วยครับพี่น้อง ครับอันนี้เป็น เอฟ ซี ของปู่ตามาจากอ่าอำเภอหนองวัวซอนะครับเนาะเพิ่นได้มาแต่เช้ามาเอาโชคเอาหมานนำปู่ครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี เพิ่นอ่าได้โชคๆมันๆลำๆรวยๆถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ